24 กิโลเมตรจากตัวเมืองกาญจนบุรี สู่อำเภอพนมทวน หนึ่งในสามอำเภอเก่าแก่ของกาญจนบุรี จุดที่ตั้งของหมู่บ้านนามว่า บ้านทวน เป็นแหล่งก่อเกิดเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันทรงคุณค่า ชาวบ้านทวน มีสายใยแห่งความผูกพัน แบบพี่แบบน้อง ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย รักสงบ สืบทอดอัตลักษณ์ของความเป็นไทย ลำคลองจระเข้3,000 สายน้ำเก่าแก่ที่ไหลผ่านใจกลางหมู่บ้านทวน เปรียบเสมือนสายโลหิตที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวบ้านทวนมาช้านาน ผืนป่าอนุดมสมบูรณ์ที่บรรพบุรุษได้สั่งสมไว้ อยู่ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านทวน ถือเป็นโรงเรียนทางธรรมชาติ สร้างภูมิปัญญาท้องถิ่นมากมาย อยู่เคียงคู่กับชุมชนคนบ้านทวน ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางด้านสมุนไพร แพทย์แผนไทย รวมถึงเมนูอาหารป่าของชาวบ้านทวน ซึ่งเป็นที่เลื่องชื่อมาจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่ม่วงวัดบ้านทวน นับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านทวน และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านทวนมาช้านาน ท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดบ้านทวน และมีสมณศักดิ์เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี ท่านมีชื่อเสียงด้านความเรืองฤทธิ์ ณแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี มีหลักฐานบันทึกยืนยันว่า สมัยก่อน หลวงปู่ม่วง ท่านออกธุดงค์ถึงเมืองย่างกุ้งประเทศพม่า ด้วยเส้นทางป่ารกทึบ ที่เต็มไปด้วยพยันอันตราย การออกธุดงค์ในครั้งนั้น มีพระภิกษุสงฆ์เดินทางไปด้วยกันทั้งหมด10 รูป รอดชีวิตกลับมาได้เพียง2 รูปเท่านั้น หนึ่งในพระภิกษุสงฆ์ที่รอดชีวิตนั้นคือ หลวงปู่ม่วง ปัจจุบันถึงแม้ว่าท่านได้มรณภาพไปนานแล้ว แต่ความศรัทธาจากพี่น้องประชาชนชาวบ้านทวน ที่มีต่อหลวงปู่ม่วง ยังไม่มีวันเสื่อมคลายไปจากหัวใจของทุกคน ยังคงขอพึ่งบารมีของท่าน ให้ช่วยคุ้มครองให้บ้านทวน มีความสงบสุขต่อไป พระปางวัดธานกัน พระปางเก่าแก่อายุกว่า300 ปี ตั้งอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอพนมทวน นับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกสถานที่หนึ่ง ที่ชาวบ้านทวนทุกคนให้ความเคารพนับถือ เป็นที่พึ่งทางใจต่อความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานและการทำมาค้าขาย ด้วยความเก่าแก่ของบ้านทวน ศิลปะวัฒนธรรมมากมาย ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคก่อน และยังคงอยู่จนถึงยุคปัจจุบัน มีการแสดงที่โดดเด่นและเลื่องชื่อของชาวบ้านทวน คือลำเยย นับเป็นการแสดงที่เป็นสมบัติของชาวบ้านทวน จนกลายเป็นการแสดงประจำจังหวัดกาญจนบุรี รำโทน เป็นอีกหนึ่งการแสดงของชาวบ้านทวน ที่ปัจจุบัน เป็นรากฐานของรำวงมาตรฐานของสังคมไทย และสิ่งหนึ่งที่ถือเป็นหนึ่งในเมืองไทย คือประเพณีร่อยพรรษาของชาวบ้านทวน เป็นการรวมตัวกันของชาวบ้าน 10-15 คน ออกขับร้องบทเพลงเชิญชวนประชาชนร่วมกันทำบุญในช่วงเทศกาลออกพรรษา ปัจจุบัน ก็มีการสืบสานปฏิบัติติดต่อกันเป็นประจำทุกปี เป็นภาพที่แปลกตา สำหรับผู้มาเยือนบ้านทวนทุกครั้งในช่วงเทศกาลออกพรรษา ศิลปะอีกแขนงหนึ่งที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ คือตุ๊กตารูปปั้นจากขี้ขัดบ้านลุงนบ นับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่เข้าสู่ทำเนียบสินค้าโอท็อป1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ ขี้ขัด เศษไม้ที่ได้จากขี้เลื่อย ซึ่งลุงนบนำมาปั้นเป็นรูปสัตว์ที่สวยงาม ถึงแม้นว่า ปัจจุบันนี้ ลุงนบ ท่านจะไม่ได้อยู่สร้างสรรค์ผลงานอันเป็นที่รัก แต่ภูมิปัญญาของท่าน คงถูกถ่ายทอดไปสู่ลูกหลาน เป็นแหล่งศึกษาทางด้านศิลปะของคนบ้านทวน ปัจจุบัน บ้านทวนตั้งอยู่บนพื้นที่ 5.8 ตารางกิโลเมตร อยู่ในรูปแบบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใช้ชื่อว่า เทศบาลตำบลพนมทวน เดิมอยู่ในรูปแบบสุขาภิบาลตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2499 และได้เปลี่ยนแปลงฐานะเป็นเทศบาลตำบล เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2542 มีจำนวนประชากร 5,344 คน ชุมชนจำนวน 12 แห่ง ประชากรในเขตเทศบาลตำบลพนมทวน ประกอบอาชีพที่แตกต่างกัน ไปตามสภาพพื้นที่ในแต่ละชุมชน ซึ่งโดยส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพทางด้านเกษตรกรรม อีกส่วนหนึ่งประกอบอาชีพทางด้านค้าขาย และอีกจำนวนไม่น้อย ที่ประกอบอาชีพรับราชการ ด้วยอาชีพที่หลากหลายของประชากร บนพื้นฐานของความต้องการที่แตกต่างกัน การขับเคลื่อนพัฒนาองค์กรของผู้บริหาร จึงต้องให้ความสำคัญ ในการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ให้ได้ร่วมแสดงความคิดเห็น รวมถึงเสนอโครงการต่างๆในเวทีประชาคม นอกจากนั้น เทศบาลตำบลพนมทวน ยังได้เน้นกิจกรรมเทศบาลเคลื่อนที่ พบปะประชาชนในชุมชนเป็นประจำทุกเดือน เพื่อทราบถึงความต้องการปัญหา และดำเนินการตอบสนองพี่น้องประชาชนในทุกด้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ร่วมใจช่วยกันอาสา โดยนายกและทีมงานพร้อมนำพาตั้งใจอาสา สร้างสิ่งดี เสียสละใจกายไม่มีไว้วัน
ด้วยวิสัยทัศน์ในการพัฒนาองค์กรของผู้บริหาร ร่วมกับสมาชิกสภาเทศบาล ได้ร่วมกันผลักดันเม็ดเงินงบประมาณเป็นจำนวนเงิน 25 ล้านบาท สร้างอาคารสำนักงานหลังใหม่ของเทศบาลตำบลพนมทวน เพื่อรองรับการขยายตัวของชุมชน รวมถึงรองรับภารกิจหน้าที่ ที่ทางส่วนกลางกระจายอำนาจมาสู่เทศบาลในอนาคต อาคารสำนักงานเทศบาลตำบลพนมทวน ที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้าของทุกท่าน ถูกออกแบบโดยบริษัทดีไซน์อะไรอัน โดยสถาปนิกจากคณะสถาปัตยกรรม มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ จึงมีรูปแบบที่แปลกตาต่อผู้ได้พบเห็น เน้นความสะดวกสบายคล่องแคล่วต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ รวมถึงออกแบบอาคารสำนักงานหลังนี้ตามหลักอาคารประหยัดพลังงาน Green Building อาคารสำนักงานเทศบาลตำบลพนมทวนหลังนี้ ตั้งอยู่บนพื้นที่จำนวน 5 ไร่ นับเป็นพื้นที่ที่เป็นมหามงคล ด้วยเหตุที่เมื่อปีพุทธศักราช 2458 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่ 6 แห่งราชวงศ์จักรี ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนิน มาเยี่ยมเยือนดูแลทุกสุขของประสบนิกร ชาวจังหวัดกาญจนบุรี การเสด็จพระราชดำเนินของพระองค์ในครั้งนั้น พระองค์ท่าน ได้ทรงเลือกพื้นที่อันเหมาะสม เพื่อใช้เป็นที่ประทับ ให้ข้าราชบริพาร สร้างพลับพลาขึ้นเพื่อพักแรม และพื้นที่บริเวณดังกล่าว นั่นก็คือ พื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของสำนักงานเทศบาลตำบลพนมทวนหลังใหม่นี้ นับว่า เป็นสถานที่อันเป็นมงคล เชื่อว่า ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่ได้มาเยี่ยมเยือนยังสถานที่แห่งนี้ รวมถึงคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน ตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวพนมทวนทุกท่าน จะได้รับสิริมงคล เมื่อได้มาถึงพื้นที่อันมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งนี้แน่นอน ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เทศบาลตำบลพนมทวน ร่วมกับชาวตำบลพนมทวน ขอนำทุกท่านเข้าสู่งาน เฉลิมฉลองอาคารสำนักงานหลังใหม่ ของเทศบาลตำบลพนมทวน